ค่ะ คลิปที่สองนะคะ อพอจากคลิปที่หนึ่งเราจะได้แขนเสื้อแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือด้านบนของแขนเสื้อเราก็จะได้แขนเสื้อย้วยแบบนี้นะคะ พอเราถักถึงตรงนี้เสร็จเราก็จะถักให้รอบแขนเสื้อไปเลยนะคะ ก็คือคลิปนี้เราจะถักรอบแขนเสื้อไปแล้วก็วนไปเลยนะคะ คราวนี้ ความย้วยความกว้างของแขนเสื้อนะคะ จะลงคู่ลงคี่ก็ได้ค่ะ ขอให้ เสื้อทั้งสองแขนเท่ากันค่ะ ก็คือหมายความว่าจำนวนห่วงที่เรานับได้อะค่ะ จำนวนกี่ห่วงก็ได้ขอให้ทั้งสองเท่ากันนะคะ วันนี้ก็จะมา ทำ รอบแรกของการถักรอบตัวแขนเสื้อที่เราได้ แขนย้วยไปแล้วนะคะ โซ่แต่ละห่วงนะคะ เราจะถัก ห้าเท่ากันหมดเลย ไม่ได้เพิ่มโซ่นะคะ ค่ะ อันนี้คือแถวสุดท้ายนะคะ แต่ว่าท่านไหนที่อยากได้แขนเสื้อให้กว้างความกว้างเพิ่มขึ้น ให้ท่านถักกลับไปมาเหมือนคลิปที่หนึ่งจนมาถึงตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ถักโซ่ห้านะคะ สี่ห้า หนึ่ง สอง สาม พอเราจะจบแถวนี้นะคะ เราถักโซ่สามครั้งเหมือนเดิม แล้วก็ลงที่ตรง F ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พอเราถึงตรงนี้แถวต่อไปที่เราจะถักวนให้รอบแขนเสื้อเลย เราก็ถักโซ่ห้าเหมือนกันลงตรง F แต่ละ F นะคะ ตรง F แบบนี้ค่ะ แต่ละ F นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ลงที่ F ลงที่ F แต่ละแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวแรกของการถักรอบแขนเสื้อก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ พอเราจะจบแถวแรกนะคะ เราถักโซ่สองครั้งนะคะ แล้วก็พันเข็มสองครั้ง ไปจิ้มที่ต้นห่วงแรก หนึ่ง สอง อันนี้ก็จะจบ ก็จะจบแถวแรกของการถักวนรอบแขนเสื้อ แถวที่สองเราก็ถักธรรมดาได้เลยค่ะ ก็คือถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็วน ห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่คือวิธีการทำเสื้อแขนย้วยนะคะ ความยาวแล้วแต่เราต้องการนะคะ ก็คือถักยาวตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ การทำเสื้อแขนย้วยก็จะประมาณนี้นะคะ ลองทำดูค่ะ